สวัสดีค่ะมื้อนี้เพ็ญก็มีเมนูง่ายๆมาฝากอีกแล้วจ้าค่ะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำมันบักพร้าวเนาะค่ะ เพ็ญสิใช้น้ำมันบักพร้าวในการเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นพริกแกงของเพ็ญเนาะค่ะก็สิมีรากผักชีหอมกระเทียมเนาะค่ะข่าเพ็ญใส่ลงไปน้อยหนึ่งเนาะจ้าค่ะ จากนั้นเพ็ญก็สิใส่อกไก่ตับไก่แล้วก็เนื้อหมูเนาะค่ะสามอย่างลงไปผัดค่ะ เพ็ญสิผัดให้หอมเลยเด้อจ้า ตอนนี้ก็กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอ่าหอมอย่างคักเลยล่ะจ้า เพ็ญสิคั่วอยู่ในกระทะนี่เนาะค่ะ ให้เขาแบบเกือบสุกเลยเด้อจ้า คั่วไปเรื่อยๆค่ะ
เขาที่หลายหลายไปทางไหนบุ
ค่ะ เพ็ญกินอาหารแบบนี้เนาะค่ะ ก็คือว่าเพ็ญสิบ่กินข้าวเนาะค่ะ สิบ่กินข้าวบ่กินน้ำตาลเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเพ็ญก็สิใส่เกลือชมพูค่ะ เกลือชมพูก็สิช่วยลดในเรื่องเหน็บชาของเพ็ญได้เนาะค่ะ ค่ะ จากนั้นก็สิใส่น้ำตาลหญ้าหวานแทนน้ำตาลทรายเด้อจ้า เราก็สิคั่วต่อไปแบบนี้ล่ะค่ะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็กลิ่นหอมโชยขึ้นมาเนาะค่ะ ค่ะ จากนั้นเนาะค่ะ พอเราคั่วได้แบบนี้แล้วเนาะจ้า เพ็ญก็สิมาปรุงเครื่องด้วยน้ำปลาอีกเนาะค่ะ เพ็ญสิใส่น้ำปลาอีกน้อยหนึ่งค่ะ จากนั้นก็สิคั่วต่อไปแล้วเพ็ญก็สิใส่หอมเนาะค่ะ ต้นหอมผักชีแล้วก็หอม หอมต้นหอมซอยของเราเนาะค่ะ ก็ลงไปผัดอีกค่ะ ลงไปผัดอีกค่ะ แบบนี้ก็เราก็สิได้อาหารแบบเมนูง่ายๆที่มีประโยชน์เพื่อการลดน้ำหนักแล้วจ้า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็ตักใส่จานพร้อมที่เอาไปรับประทานได้เลยจ้า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ